วิธีทดสอบ ด้านความสำคัญในชีวิตของเราว่าอะไรที่เราอะ เราจะให้คะแนนนะคะ ว่าอะไรที่เราจะ ให้คะแนนในกในแต่ละข้อเนี่ยว่าศูนย์ถึงสิบให้เท่าไหร่นะคะ เริ่มแรกก็หนึ่งที่ความสนุกสนานนะคะ แล้วก็สองที่ความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็สามที่เรื่องการพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่ก็คือเรื่องจิตวิญญาณของตัวเอง เรื่องที่ห้าสภาพแวดล้อม เรื่องที่หก อาชีพ และก็เรื่องที่เจ็ดความสัมพันธ์ และเรื่องที่แปดสุขภาพนะคะ หนึ่งถึงสิบในแต่ละข้อค่ะ คุณให้คะแนน เอ้ย หนึ่งถึงแปดในแต่ละข้อ คุณให้คะแนน หนึ่งถึงสิบ เท่าไหร่ แล้วคุณก็ลองเขียนดูนะคะ อย่างข้อที่แปดเนี่ย สุขภาพเนี่ย คุณให้ หนึ่งถึงสิบเนี่ย คุณให้เท่าไหร่ ถ้าคุณให้ห้า แสดงว่าสุขภาพคุณก็อยู่ในระดับปานกลาง แต่ถ้าคุณให้สอง แสดงว่าคุณจะต้องพัฒ คุณจะต้องปรับปรุงเรื่องสุขภาพเรานะคะ และก็ถ้าคุณให้สิบ แสดงว่าคุณทำดีแล้ว แล้วก็ควรจะทำต่อเนื่องไปนะคะ อันนี้ค่ะ เอ่อ มันก็จะเป็นตัววัดของเรานะคะ ว่าเราอะ มีคุณภาพ ในด้านต่างๆของชีวิตเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็วิธีเดียวก็มาฝากเพื่อนๆนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ปรับปรุงในส่วนที่เราขาดไป ขอบคุณค่ะ